สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ต่อจากเวอร์ชั่นแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำ e-book Flipbook นะคะแต่ว่าในเวอร์ชันแรกเนี่ยเราสอนให้ทำทั้งชั้นหนังสือเลยแนะนำวิธีการนำเข้าต่างๆนะคะจนถึงจบกระบวนการเลยทีเดียวก็จะได้ชั้นหนังสือมาเลยทีนี้เวอร์ชันที่2ค่ะก็คือจะเป็นตัวที่ทำแบบเล่มต่อเล่มนะคะก็จริงๆแล้วอาจจะต้องสอนเวอร์ชันนี้ก่อนแต่ว่าเราก็อยากให้ได้แบบ ครบสมบูรณ์นะคะเป็นชั้นหนังสือไปเลยส่วนเราจะมาทำรายละเอียดหนังสือหรือว่าจะมาทำหนังสือใหม่ๆแล้วเอาไปแขวนไว้หรือเอาไปตั้งในตู้โชว์ไว้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะก็เลยแยกตัวนี้ออกมาทำเป็นคลิปสอนอีกคลิปหนึ่งนะคะจากที่เห็นในหน้าจอนะคะก็จะสังเกตว่าอันเนี้ยเราเป็นคลิปต่อคลิปเป็นขอโทษค่ะเป็นเล่มต่อเล่มและจะไม่ได้เป็นทั้งเชลฟ์และไม่ได้เป็นทั้งชั้นนะคะก็สามารถที่จะเอาลิงก์เนี้ยส่งต่อไปยังผู้เรียนได้เลยหรือว่าส่งไปเผยแพร่ใน Facebook หรือ LINE ได้เลยก็จะเป็นเรื่องๆไปไม่ต้องเต็มแบบ full option ทั้งชั้นหนังสือนะคะก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้เอาไปใช้งานค่ะส่วนโค้ดตัวนี้นะคะแล้วก็ รูปแบบนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ธีรพงศ์พรหมวังด้วยนะคะ สามารถไปกดติดตามท่านได้นะคะในช่องของ YouTube เดี๋ยวจะ ใส่ลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะสำหรับกดติดตามแล้วก็มีโปรแกรมดีๆหรือว่าไปสามารถเข้าคอร์สเรียนกับท่านได้นะคะก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่แนะนำแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ ให้คลิปสอนดีๆเอามาค่อนข้างจะหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามอาจารย์ท่านด้วยละกันนะคะอาจารย์ธีรพงศ์นะคะอ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้ค่ะจะโชว์ก่อนตัวนี้เป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะก็ที่เห็นก็สามารถเปิด หน้าได้นะคือไม่จำกัดค่ะก็จะนับภาพเป็น1ต่อ1นะคะ ยาเสพติดก็คือ1ภาพหน้าที่2หน้าที่3นะคะหน้าที่4หน้าที่5 6 7 9อย่างนี้เป็นต้นก็เท่ากับว่าเราจะต้องมีไฟล์รูป10ไฟล์นะคะแล้วเราก็จะทำการ เอาไป เจนเป็น PDF นะคะแล้วก็เอาไฟล์รูปขึ้นมา อัปโหลดอยู่บน Google Drive นะคะแล้วก็ทำการเอา ID อันนี้คือคร่าวๆที่จะอธิบายอ่ะทีนี้ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สำเร็จไปแล้วก็เอามาโชว์ผลลัพธ์เฉยๆว่าออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เราขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนแล้วเรากลับไปที่ ตัว Google Drive นะคะ ตัว Drive ของฉันนะคะ จะขออนุญาตข้ามขั้นตอนการสร้างโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็การสร้าง สำเนางานทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำไม่เป็นหรือจำไม่ได้นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูใน EP ก่อนๆนะคะ หรือในเวอร์ชันแรกที่สอนค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็ค่อนข้างจะทีละ step เลยก็จะมีอยู่ 4 EP ด้วยกันนะคะ ก็ยังไงก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันเนาะ สำหรับ EP สำหรับเวอร์ชันนี้ค่ะ ก็ข้ามขั้นตอนมาจนถึงเราทำสำเนาไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาสร้างโฟลเดอร์ไว้ 1 โฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์รูปนะคะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูโฟลเดอร์รูปก่อน ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นนามสกุลของ JPEG เลยนะคะ จะเป็น PNG หรือ JPEG ก็ได้ อันนี้เป็นไฟล์รูปนะคะ เมื่อกี้อธิบายไปว่าอัปโหลดจากเป็นไฟล์ PDF เนี่ย ไฟล์ PDF ก็คือทำจากตัวเวอร์ชันแรกนะคะ แต่ตัวเนี้ยใช้เป็นไฟล์รูปเลย ถ้าพูดอะไรผิดไปขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> อาจจะมีการสับสนนะคะ แต่พอมาดูเป็นไฟล์เนี่ยก็เข้าใจแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นไฟล์รูปนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยครูนุ่นไปเอา ตัวอย่างมานะคะ ตัวอย่างมาจากที่ภาพที่เขาเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ แล้วก็ถ้าสร้างเองได้ก็ดีค่ะ มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ แต่ภาพที่เอามานำสอนเนี่ย หรือเอามาทำเป็นตัวอย่างเนี่ย เป็นภาพที่เขาเผยแพร่อยู่บน Google แล้วก็เผยแพร่ทางสาธารณะนะคะ ให้สามารถหยิบยืมมาใช้เพื่อการศึกษาได้ ทำการขออนุญาตแล้วก็เจ้าของก็เผยแพร่เป็นสาธารณะนะคะ เราก็เลยเอาภาพมาทำนะคะ ส่วนอันนี้หน้าปกตัวนี้นะคะ ตัวนี้สร้างเองนะคะจาก Canva ตัวนี้สร้างเองค่ะนะคะทีนี้เรามาดูภาพอื่นๆนะคะ วันนี้จะนำเสนอ อีบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องของผักเนาะ ก็เลยจะเอามา นี่นะคะ ก็คือเราจะมีเครดิตนะคะ รวมภาพทำสื่อเพื่อการศึกษาจากครูจ้าจ๋า อันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูจ้าจ๋าด้วยนะคะ รวมภาพมาเราก็สามารถเอา มารวมกันทำได้นะคะ อาจารย์เขาก็จะ ให้เราเผยแพร่ได้ ถ้าเราทำเพื่อการศึกษานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างภาพนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรา โฟลเดอร์เรามีทั้งหมด 2 ไฟล์นะคะ คือมีโฟลเดอร์ที่เก็บรูปกับไฟล์งานที่ทำสำเนามาแล้ว ตัวนี้ทำสำเนามาแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อนจะได้ไม่งง ตัวนี้ทำสำเนามาแล้วนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเลยค่ะ ทำสำเนาแล้วแต่ยังไม่ได้ deploy นะคะ เพิ่งจะเอามา ทีนี้ จากเดิมค่ะ ตัวนี้คือจะต้องใส่ตัวที่เป็นID รูปภาพนะคะ เพื่อไม่ให้ยุ่งยาก เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ ใครที่ได้ไฟล์นี้ไปเดี๋ยวจะ เอาไฟล์นี้นะคะ เอางานเนี้ยไปแขวนไว้ใต้คลิปสอนให้นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยจะ เปิดหลัง d slash ไว้เพื่อให้จำได้นะคะว่าเราจะเอา ID ภาพมาใส่หลัง d slash นะคะ โค้ดข้างหน้าเนี่ยค่ะ จนตั้งแต่ https นะคะ ih3 นะคะ จนถึง d slash เนี่ย อันนี้คือเป็นโค้ดที่เป็นตัวที่สามารถ gen ให้มันเป็นรูปภาพแล้วก็ไปเปิดได้ดูเหมือนตัวงานที่สำเร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องแก้ไขใดๆ ใส่ไว้ให้แล้ว เพียงแค่เอา ID มาอ่ะทีนี้มาดูตัว setting ค่ะ ตัว setting นะคะ ตัวแรกคอลัมน์ A2 นะคะ ตัวนี้เป็นรูปพื้นหลัง เห็นไหมคะ พื้นหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำหรับผู้ที่จะทำตัว e-book ตัวนี้ สามารถไปหาภาพนะคะที่ตัวเองชอบนะคะ หรือว่าเหมาะกับพื้นหลังของ e-book เวลาเปิดหนังสือแล้วไม่ให้มันดูแบบเด่นเกินหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปหาได้จาก Google นะคะ แล้วชอบภาพไหนก็ดูที่ขนาดของภาพด้วยนะคะ ถ้าชอบภาพไหนแล้วก็กดคลิกขวาที่ภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปคำว่าคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะคะ พอได้มาแล้วก็เอามาวางแทนที่คอลัมน์ A2 ได้เลยนะคะ ส่วนโฟลเดอร์ค่ะ B2 โฟลเดอร์ตัวนี้เราเอาเป็น ID ของโฟลเดอร์มาจากไหนก็คือมาจากตัวนี้นะคะ โฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพ เพราะว่าระบบมันจะไปดึงมา ID อยู่ตรงไหน อยู่หลังโฟลเดอร์ slash ค่ะ นี่ค่ะ slash ไม่เอานะคะ เอาตั้งแต่หลัง slash มา แล้วก็ทำการคลิกขวานะคะ เอามาวางไว้ที่ตัวนี้ลบตัวเก่าออกก่อนก็ได้ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปนะคะ หลังจากนั้นโลโก้ค่ะ โลโก้ตัวนี้ก็เราก็ใช้ของหน่วยงานเราค่ะ ใครที่ไม่มีหน่วยงานก็สามารถทำรูปสร้างรูปเราขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ยังคงตัว https ih3 นะคะ Google User Content com จนถึงหลัง d slash ไว้ แล้วเอา ID ภาพนะคะมาใส่ต่อนะคะ ถึงจะใช้งานได้เนาะส่วนถ้ามีลิงก์อะไรก็ใส่เลยค่ะ ลิงก์ที่จะเชื่อมโยงไปถึงลิงก์เว็บไซต์คุณถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าให้โชว์หรือไม่โชว์อย่างนี้โลโก้จะโชว์หรือไม่โชว์ก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยตั้งค่า พอตั้งค่าตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตามภาษาของผู้ใช้เลยค่ะ เราไม่ต้องเข้าไปแก้ไขโค้ดใดๆนะคะ ตรงนี้ตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ แต่เราจะต้องไปทำการ deploy นะคะ deploy งานของเราก่อน โดยไปที่ส่วนขยายนะคะ ดูแนวนี้เนาะ ไฟล์แก้ไขดูแทรกรูปแบบข้อมูลเครื่องมือนะคะ แล้วก็หาเมนูส่วนขยาย จากนั้นไปที่ App Script นะคะ พอไปที่ App Script แล้วเนี่ย อย่างที่แจ้งไปแล้วคือโค้ดพวกนี้ไม่ต้องแก้นะคะ เห็นไหมคะ นี่อาจารย์เราก็คงเครดิตไว้นะคะ ก็คืออาจารย์ธีรพงศ์พรหมวังนะคะ อันนี้เราคงเครดิตไว้ ก็ไม่ต้องแก้ใดๆค่ะ เพราะว่าอาจารย์เขาก็ใจดีแล้วก็เผยแพร่สำหรับการนำมาใช้ในการศึกษานะคะ หรือในการเรียนการสอนไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์ อาจารย์ก็ใจดีให้เอามาเผยแพร่ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราไป deploy เพื่อนำมาใช้ค่ะ ให้ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะคะ เสร็จแล้วเลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ค่ะอันนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจสำหรับผู้ที่นำโค้ดพวกนี้ไปใช้ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้เขียนแต่ผู้ใช้ก็ต้องจำวิธีการให้ได้นะคะ เลือกประเภทเป็นเว็บแอปเรียบร้อยแล้ว อีเมลเป็นอีเมลของเรานะคะ สิทธิผู้เข้าถึงเลือกให้เป็นทุกคนนะคะ จากนั้นกดปุ่มการทำให้ใช้งานได้ค่ะ แล้วเขาจะขอสิทธิ์เข้าถึงนะคะ เราก็ทำการกดให้สิทธิ์เข้าถึงเลือกอีเมลของเราค่ะ ที่เราใช้งานอยู่ จากนั้นเลือก Advanced นะคะ ก็คือแบบพิเศษหล่นลงมาเลยข้างล่างสุด ต่อจาก Continue ลงมาที่ขีดเส้นใต้ Go to Go to อะไรก็คือ Go to ชื่อไฟล์ของเราที่เราใช้งานอยู่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ Go to กดเลย กดเสร็จแล้วค่ะ เขาก็ต้องการให้เราเนี่ยอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Drive หรือใดๆที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมทั้งหมดของเรานะคะ เราก็กดยอมรับเลยค่ะ ลูกยอมรับไปนะคะ ของเราเองเราไม่มีอันตราย จากนั้นรอระบบประมวลผลสักครู่ค่ะ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ระบบเสถียรของ Google ช่วงนี้อาจจะหน่วงๆหน่อยนะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นลิงก์ที่สามารถนำไปใช้งานได้แล้วก็เผยแพร่ได้เลยนะคะ นามสกุลอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ exec ดูหน้าตามันซิเป็นยังไงกดก่อนเลย ตัวนี้อย่าลืมนะคะว่าเรายังไม่ได้เอาภาพใส่นะจะเป็นขาวๆแบบนี้ เห็นไหมคะ เปิดกี่หน้ากี่หน้าก็ขาวๆ นี่โลโก้โชว์ ถ้าไม่ต้องการให้โลโก้โชว์ก็กดติ๊กถูกตรงนี้โลโก้มันก็จะหายไปนะคะอ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้ว เราใช้งานได้แล้วนะคะ เราไปทำให้มันมีภาพกันดีกว่า ก็กลับมาที่ไฟล์ของเราค่ะ ไปตรงชีตที่ชื่อว่า image นะคะอ่ะวิธีการทำภาพที่จะเอาภาพมาอย่างไรจะเอาภาพมาอย่างไรดี เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP 2 ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะสำหรับเวอร์ชัน2 นี้ขอแค่ 2 EP พอค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ